Mission World News Report.
วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายบนโลก แต่นี่คือข่าวที่คุณต้องรู้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission World News Report ประจำวันที่ 10 มิถุนายน 2020 นะครับ วันนี้คุณอยู่กับนนท์ครับชนน เอี่ยมดีครับ วันนี้นนท์มีข่าวมาเล่าให้ฟังทั้งหมด 5 เรื่องนะครับ แต่เราไปที่ตัวเลขกันก่อนนะครับ จอห์น ฮอปกินรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อทั่วโลกตอนนี้อัปเดตตอน 11:30 น.ของวันที่ 10 นะครับ อยู่ที่ 7,238,611 คนนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ 411,277 คน ส่วนตัวเลขของผู้ที่รักษาหายแล้วนะครับอยู่ที่ 3,371,716 คนนะครับส่วนในไทยวันนี้นะครับทางด้านสบคนายแพทย์ทวีสินโฆษกได้รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม4คนนะครับทั้ง4คนเป็น State Quarantine ทั้งหมดนะครับคือเดินทางกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ไปกักตัวตามพื้นที่ที่รัฐจัดการให้นะครับรวมแล้วผู้ติดเชื้อในไทยตอนนี้สะสมอยู่ที่ 3,125 คนนะครับวันนี้มีการรักษาหายเพิ่มมาอีก4คนนั้นเท่ากับว่ามีคนที่กำลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยมี86คนนะครับแล้วก็วันนี้เป็นอีกวันนึงที่ไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตเนี่ยยังคงอยู่ที่58รายนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการพูดถึงอันหนึ่งนะครับทางด้านของ เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะครับได้เปิดเผยว่าที่การประชุมคณะกรรมการเฉพาะกิจพิจารณาการผ่อนคลายแล้วก็ลดการใช้มาตรการในการป้องกันยับยั้งโควิด -19 เนี่ยเรื่องนี้มีการพูดถึงแล้วนะครับโดยจะมีการผ่อนคลาย12กิจกรรมนะครับซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะออกมาทีหลังนะครับส่วนที่น่าสนใจคืออันนี้ครับในวันที่15ถึงวันที่30มิถุนายนนี้เนี่ยจะมีการทดลองยกเลิกเคอร์ฟิวนะครับจากเดิมเนี่ยเราเคอร์ฟิวกันตอน 5 ทุ่มถึงตี 3ใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยจะยกเลิกเคอร์ฟิวเป็นเวลา15วันซึ่งอันนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการส่งไปที่ทางที่ประชุมสบคอีกทีนึงเพื่อยืนยันแล้วก็มีการให้นายแพทย์ทวีสินออกมาแถลงเหมือนที่เราเห็นทุกครั้งนะครับแต่ว่าทางพรกฉุกเฉินเนี่ยจะยังคงไว้นะครับก็คือในตลอดช่วงทั้งเดือนนี้ยังคงมีพรกฉุกเฉินอยู่นะครับแต่ว่าช่วงเดือนหน้าจะต่อหรือไม่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มว่าจะได้ยกเลิกเคอร์ฟิวแล้วนะครับวันที่15ถึงวันที่30มิถุนายนนี้ไปที่ข่าวกันครับวันนี้นนท์มีข่าวทั้งหมด5เรื่องนะครับอันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปครับที่ตอนนี้เนี่ยกำลังเจอ3อุปสรรคใหญ่เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังเรื่องที่2ครับคือเศรษฐกิจของสหรัฐครับได้มีการเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือว่า recession อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรื่องที่3นะครับ WHO นะครับออกมาแถลงว่าผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการเนี่ยหรือว่าเป็นแบบ asymptomatic เนี่ยนะครับก็คือ แทบจะไม่ได้เป็นพาหะเลยนะครับจากสถิติที่เก็บมานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่เป็น game changing มากๆซึ่งมันเปลี่ยนแนวคิดไปทั้งหมดเลยเดี๋ยวนนท์เล่าให้ฟังอีกทีนึงเรื่องที่4นะครับเป็นความขัดแย้งระหว่างเกาหลีเหนือและก็เกาหลีใต้ที่กลับมาปะทุอีกครั้งหนึ่งและเรื่องสุดท้ายนะครับเป็นความขัดแย้งของจีนกับอินเดียที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนจะหาทางออกอย่างสันติเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาเขตแดนได้แล้วครับเราไปที่เรื่องแรกกันก่อนครับเรื่องแรกเนี่ยเป็นเรื่องที่สหภาพยุโรปนะครับในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยสหภาพยุโรปเขาเตรียมที่จะเสนอแผนสนับสนุนฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับซึ่งมีมูลค่าสูงถึง 750,000 ล้านยูโรครับสำหรับทั้ง 27 ประเทศในกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัสแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะเจออุปสรรค 3 อย่างด้วยกันครับที่ทำให้ไม่สามารถที่จะออกแผนนี้ได้ซึ่งก็ส่งผลให้รัฐบาลแล้วก็บริษัทเองก็ต้องรอต่อไปอีกช่วงเวลาหนึ่งเลยกว่าจะได้รับเงินสนับสนุนก้อนนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่าแผนเศรษฐกิจอันนี้ที่จะมากระตุ้นเนี่ยคือมันเป็นแผนที่จะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้นำทั้ง 27 ประเทศจึงจะดำเนินการต่อได้ซึ่งมันก็จะมีรายละเอียดบางอย่างที่ต้องมานั่งพูดคุยกันลงดีเทลกันคือ 1. ต้องกู้เงินเท่าไหร่ 2. แต่ละประเทศเนี่ยจะมีการแบ่งกันประเทศนี้ประเทศนี้ประเทศนี้ได้คนละเท่าไหร่และจะมีการตรวจสอบอย่างไร ไปที่ประเด็นแรกก่อนครับประเด็นแรกคือต้องกู้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ในเดือนที่แล้วเนี่ยเดือนพฤษภาคมเนี่ยคณะกรรมาธิการยุโรปได้เปิดเผยว่าแผนนี้เนี่ยจะมีมูลค่า 750,000 ล้านยูโรซึ่งจะเป็นการกู้เงินจากตลาดแล้วก็จะแบ่งออกเป็น2ก้อนก็คือก้อนที่1เงินสนับสนุน 500,000 ล้านยูโรก้อนที่2เป็นเงินกู้ 250,000 ล้านยูโรเพื่อช่วยเหลือในภาคที่ได้รับผลกระทบหนักๆนะครับแต่ปัญหาคือแผนนี้เนี่ยยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากทุกประเทศในกลุ่มครับเนื่องจากว่าไอเดียอันนี้เนี่ยจะทำให้เพดานหนี้ของสหภาพยุโรปสูงขึ้นและที่สำคัญคือคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยไม่เคยมีการเข้าถึงตลาดเงินในสเกลที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อนแม้ว่าประเทศส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นด้วยอย่างเยอรมนีเองก็เห็นด้วยนะครับแต่มีอย่างน้อย4ประเทศที่ตอนนี้เนี่ยไม่เห็นด้วยก็คือออสเตรียเนเธอร์แลนด์เดนมาร์กแล้วก็สวีเดนซึ่งพวกเขาเหล่านี้เนี่ยต้องการที่จะให้ความช่วยเหลือมาในรูปแบบของเงินกู้มากกว่าที่จะเป็นแบบให้เงินสนับสนุนแบบให้เปล่าเลยซึ่งมันจะได้ไม่ส่งผลต่อภาระหนี้ของสหภาพยุโรปประเด็นที่2ครับแต่ละประเทศคือจะได้รับเงินสนับสนุนเท่าไหร่พูดง่ายๆคือจะใช้หลักอะไรในการคำนวณเพื่อกระจายความช่วยเหลือนี้ยังไงนะครับตามข้อเสนอเดิมของคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยเขาแนะนำว่าควรจะมีการจัดสรรตาม GDP per capita หรือว่า GDP ต่อหัวของประชากรเนี่ยนะครับแล้วก็อัตราการว่างงานซึ่งมันก็ได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาพอสมควรนะครับเพราะว่าตัวเลขเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แสดงให้เห็นว่าประเทศไหนได้รับผลกระทบจากโควิด -19 มากน้อยกว่ากันขนาดนั้นและที่สำคัญมันเป็นข้อมูลย้อนหลังด้วยเพราะว่าเขาก็ต้องเอาข้อมูลอัตราการว่างงานก่อนหน้านี้ GDP ต่อหัวของก่อนหน้านี้มาแต่มันก็เข้าใจได้ระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่เช็คจากข้อมูลอันนี้และรอตัวเลขชุดถัดไปเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ความช่วยเหลือที่จะมีขึ้นเนี่ยมันก็ถูกทำให้ช้าลงด้วยแต่อย่างไรก็ตามก็ควรที่จะมีการเปลี่ยนสูตรคำนวณให้มันชัดเจนขึ้นว่าประเทศนี้มีสถานการณ์แบบนี้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แบบนี้ควรจะได้รับเงินช่วยเหลือ มากน้อยเท่าไหร่และเชื่อมโยงกับผลกระทบที่แต่ละประเทศเนี่ยได้รับนะครับ ประเด็นที่3ประเด็นสุดท้ายครับการตรวจสอบจะเป็นยังไงผู้นำของแต่ละประเทศเนี่ยต้องมีการชี้แจงอย่างชัดเจนว่าเงินก้อนที่ได้รับไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงินสนับสนุนหรือว่าเงินกู้เนี่ยจะถูกนำไปใช้ฟื้นฟูเศรษฐกิจในส่วนใดและมีการใช้เงินยังไงทางคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยได้มีการเสนอให้แต่ละประเทศเนี่ยจัดทำแผนฟื้นฟูที่แจงรายละเอียดมาเลยว่าความสำคัญของการปฏิรูปครั้งนี้การลงทุนของประเทศนี้เนี่ยเป็นยังไงและทำแผนมาเลยจนถึงปี 2024 ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้การติดตามผลแล้วก็ตรวจสอบเนี่ยมันสามารถทำได้ง่ายขึ้นคือต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเคสที่ประเทศฮังการีแล้วก็สาธารณรัฐเช็กเนี่ยได้ถูกกล่าวหาว่ามีการใช้เงินในทางที่ผิดซึ่งแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเสมอในอนาคตนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยเองก็มีกลไกที่สามารถตรวจสอบแล้วก็ติดตามสถานการณ์นี้ได้อัปเดตยิ่งขึ้นแล้วก็แม่นยำยิ่งขึ้นด้วย การประชุมครั้งนี้เนี่ยที่เป็นการประชุมเบื้องต้นนะครับจะมีการประชุมในช่วงสัปดาห์หน้าก็มีผู้นำทั้งประเทศ 27 คนอาจจะมีคนที่ส่งตัวแทนมาแต่เป็นตัวแทนในระดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรเข้ามาประชุมกันก่อนเบื้องต้นและหลังจากนั้นจะมีการประชุมในระดับสูงอีกครั้งหนึ่งในช่วงฤดูร้อนนะครับสำหรับตัวแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงถึง 750,000 ล้านยูโรตัวนี้เราไปที่เรื่องที่2กันต่อครับเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของสหรัฐครับเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเห็นภาพชัดเจนมาแล้วว่าโอเคแหละด้วยอัตราการว่างงานของสหรัฐที่จากเดิมเป็นแค่เลขหลักเดียวอยู่ประมาณ 4% 5% ตอนนี้มันเป็นเลข2หลักอยู่ที่ประมาณ 13-14% นะครับเศรษฐกิจก็หดตัวเองอย่างมีนัยสำคัญแต่ล่าสุดครับสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า NBER เนี่ยเขาได้ออกมาประกาศว่าเศรษฐกิจสหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยอย่างเป็นทางการซึ่งเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยได้หยุดขยายตัวนะครับหลังทำสถิติเศรษฐกิจเติบโตต่อกันเป็นเวลา128เดือนซึ่งเป็นระยะที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ได้ถูกทำลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับอย่างที่เราทราบครับว่า GDP ของสหรัฐในไตรมาสแรกของปี 2020 เนี่ยหดตัวลง 4.8% และที่สำคัญคือมีการคาดการณ์ว่าในไตรมาสที่ 2 อาจจะหดตัวลงถึง 20% เลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวเลขนี้ครับเป็นเช่นตัวเลขอัตราการว่างงานในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาตัวเลข non farm payroll นะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงการจ้างงานที่มันเริ่มกลับมาแล้วอย่างช้าๆนับเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีและแสดงให้เห็นว่าการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นในไตรมาสที่ 3 ที่กำลังจะมาถึงนี้แน่นอนซึ่งเป็นผลมาจากการที่หลายๆรัฐเนี่ยเริ่มมีการกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งนึงเศรษฐกิจเองก็เริ่มฟื้นตัวกลับมาซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ ภาวะการถดถอยของเศรษฐกิจในครั้งนี้นอกจากจะมีความรุนแรงที่สูงแล้วทำลายสถิติจากที่ขยายตัวมาเป็นเวลา 128 เดือนแล้วยังทำลายสถิติอีกอันหนึ่งคือเป็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ที่มีระยะสั้นที่สุดด้วยเช่นเดียวกันครั้งสุดท้ายที่เราเห็นภาวะเศรษฐกิจถดถอยแบบนี้เนี่ยก็คือในช่วงวิกฤตตัว Hamburger หรือว่า Financial Crisis นะครับที่เกิดขึ้นในปีช่วง 2007 ถึง 2009 นะครับต้องบอกว่าคือนิยามปกติที่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วไปเขาให้นิยามกันความหมายของภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession เนี่ยคือการที่ GDP ของประเทศเนี่ยติดลบติดต่อกันเป็นเวลา 2 ไตรมาสติดกันโดยปัจจัยที่ส่งผลให้ตัวนี้มีผลกระทบในการเอามาคำนวณเนี่ยก็คือผลผลิตในประเทศการจ้างงานแล้วก็ อะไรพวกนี้นะครับที่เป็นตัวเลขอัตราการว่างงานอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะระบุว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันเข้าสู่ภาวะถดถอยหรือยังซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราก็พอจะเห็นภาพมาสักพักแล้วแต่อันนี้เนี่ยเป็นการยืนยันข้อมูลแบบอย่างเป็นทางการหรือว่าเป็น Official นะครับว่า สหรัฐเข้าสู่ภาวะถดถอยของเศรษฐกิจตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ไปที่เรื่องที่3ครับ WHO ครับเมื่อในวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่8มิถุนายนเนี่ยที่ผ่านมาองค์การอนามัยโลกได้ออกมาแถลงอีกครั้งหนึ่งครับโดยเนื้อความที่เป็นไฮไลท์มากๆเลยเนี่ยคือผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการแทบทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่ได้เป็นพาหะเลยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลที่ได้รับมาจากหลายๆประเทศที่เขาเก็บข้อมูลแล้วก็ส่งมาให้ทาง WHO เขาพบว่าการระบาดเนี่ยของผู้ที่ไปตรวจโควิด -19 แล้วมีผลเป็น positive เนี่ยแต่ว่าไม่มีอาการอะไรเลยก็คือไม่ได้มีการไอไม่มีไข้หรือว่าเจ็บคอแทบจะไม่เป็นพาหะหรือว่าทำให้มีการติดต่อไปหาผู้อื่นเลยซึ่งข้อมูลอันที่เอามาสรุปนี้เนี่ยก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างน่าสนใจและเป็นการค้นพบที่ เป็น game changing อันหนึ่งมากๆเพราะว่ามาตรการการล็อกดาวน์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในโลกตอนนี้รวมถึงในไทยเนี่ยมันเป็นมาตรการล็อกดาวน์ที่ ทิ้งไว้ในฐานว่าเฮ้ยเราไม่รู้ว่าใครบ้างที่ติดเชื้อบางคนอาจจะมีอาการหรือไม่มีอาการเลยเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนโดยการใส่หน้ากากไปมีการล็อกดาวน์ปิดเศรษฐกิจใช่ไหมครับซึ่งปัญหามันคืออย่างนี้แหละครับที่ทำให้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันเริ่มมีการถดถอยลงไปเพราะว่าเราปิดทุกอย่างหมดเลยการค้นพบอันนี้เนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปเลยรัฐบาลหรือว่าใครก็ตามที่มีอำนาจในการปกครองเมืองเนี่ยนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนมาตรการเหล่านี้ไปหมดเลยเพราะว่าเฮ้ยถ้าคนไม่มีอาการมันไม่แพร่เป็นพาหะแล้วเราก็ไม่มีความจำเป็นต้องปิดเมืองมากขนาดนั้นซึ่งไอ้ข้อมูลที่ออกมาอันนี้เนี่ยก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนนะครับที่เขาก็ออกมาเตือนว่าเฮ้ยสิ่งที่องค์การอนามัยโลกพูดออกมาเนี่ยคุณต้องแบ่งให้ชัดเจนนะเพราะว่ามันมี2กลุ่มกลุ่มที่ไม่แสดงอาการเลยคือไม่มีอาการกับอีกกลุ่มนึงคือแสดงอาการแต่น้อยคืออาจจะมีไข้เล็กๆมีไอนิดหน่อยอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบว่าไม่สบายมากขนาดนั้นรู้สึกเกือบจะปกติแต่ว่าก็มีไอมีเจ็บคอนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องดูว่ามันแยกกันเพราะฉะนั้นกลุ่มที่ยังมีอาการแบบอ่อนๆเนี่ยยังเป็นกลุ่มที่สามารถเป็นพาหะได้อยู่ ต่างกับทางสถิติที่กลุ่มที่ไม่มีอาการอะไรเลยเนี่ยกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นพาหะค่อนข้างน้อยจริงๆนะครับนั่นหมายความว่ามันช่วยให้เรามั่นใจได้อีกขั้นหนึ่งว่าการที่ผลตรวจของเราเป็นบวกแต่ว่าเราไม่ได้มีอาการอะไรเลยเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ค่อนข้างต่ำมากๆที่เราจะเป็นพาหะแล้วพาให้คนอื่นเนี่ยติดต่อไปนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องเตือนว่า เวลาออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปเจอผู้คนเยอะๆในพื้นที่แออัดเนี่ยก็ยังควรที่จะใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็ทำมาตรการ social distancing อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไปที่เรื่องที่4ครับ สำนักข่าว KCNA นะครับซึ่งเป็นสื่อทางการของเกาหลีเหนือเนี่ยได้มีรายงานว่าเกาหลีเหนือได้ตัดการสื่อสารทุกช่องทางกับทางการของเกาหลีใต้ในช่วงเที่ยงวันของวันที่9มิถุนายนเป็นต้นมาก็คือเมื่อวานนี้นะครับตามเวลาที่เกาหลีเหนือ เพื่อประท้วงเหตุการณ์ล่าสุดที่มีการปล่อยลูกโป่งติดใบปลิวแล้วก็เขียนข้อความต่อต้านรัฐบาลเปียงยางเข้าไปในเขตแดนของทางเกาหลีเหนือนะครับโดยเจ้าหน้าที่ของ KCNA เนี่ยระบุว่ามาตรการนี้เนี่ยเป็นขั้นแรกของการตัดสินใจตัดการสื่อสารของเกาหลีใต้ทั้งหมดโดยเส้นทางการตัดการสื่อสารนั้นเนี่ยจะรวมถึงที่สำนักงานติดต่อประสานงานการสื่อสารระหว่างกองทัพทั้งสองประเทศและระหว่างสำนักประธานาธิบดีเกาหลีกับพรรคแรงงานของเกาหลีเหนือครับโดยสำนักงานติดต่อประสานงานดังกล่าวเนี่ยตั้งอยู่ที่ฝั่งเกาหลีเหนือแล้วก็จุดประสงค์ของสำนักงานอันนี้เนี่ยคือต้องการให้ทั้งสองเกาหลีทั้งเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือเนี่ยมีการติดต่อหากันได้อยู่ตลอดเวลาเป็นช่องทางที่เพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศการตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในวันจันทร์นะครับที่มีการประชุมระหว่างคิมโยจองนะครับน้องสาวของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือแล้วก็คิมยองโชซึ่งเป็นรองประธานพรรคแรงงานของเกาหลีเหนือนะครับได้มีการเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยต้องบอกว่าเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้วเนี่ยคิมโยจองได้ออกมาเตือนรัฐบาลเกาหลีใต้แล้วนะครับว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะปิดสำนักงานติดต่อประสานงานหรือถอนตัวจากข้อตกลงการทหารระหว่างเกาหลีในปี 2018 ถ้าหากว่าเกาหลีใต้เนี่ยไม่มีการจัดการอย่างรวดเร็วกับพฤติกรรมอันนี้ซึ่งก็คือการแจกใบปลิวนั่นเองที่ปล่อยใบปลิวติดกับลูกโป่งแล้วก็ข้ามมายังเขตในเกาหลีเหนือนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการปะทุของความขัดแย้งระหว่างเกาหลีใต้และเกาหลีเหนืออีกครั้งหนึ่ง ไปที่เรื่องสุดท้ายครับเรื่องสุดท้ายก็ยังเป็นคงความขัดแย้งเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นแบบได้ข้อสรุปแบบสันติแล้วนะครับเมื่อวันที่8มิถุนายนที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศของอินเดียได้ออกแถลงการว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทหารอินเดียและจีนเนี่ยได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นมิตรนะครับแบบ peaceful แล้วก็ พูดคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็มีการมาแถลงในวันที่8ก็คือวันจันทร์นะครับโดยการหารือในครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่ฐานประจำการร่วมบริเวณกึ่งกลางของเขตลาดักซ์ซึ่งเป็นอยู่ทางทิศเหนือของอินเดียแล้วก็มีพื้นที่บางส่วนเนี่ยติดพรมแดนทางตะวันตกเฉียงใต้ของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ของจีนนะครับจากรายงานของรัฐบาลอินเดียเนี่ยระบุว่า ผู้บัญชาการทหารของทั้งสองประเทศเนี่ยได้เห็นด้วยกับการคลี่คลายความขัดแย้งในเรื่องพรมแดนอย่างสันติทั้งนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีการหารือกันในเรื่องอะไรบ้างรัฐบาลจีนเองก็ยังปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยแต่มีรายงานนะครับว่าอินเดียเนี่ยเรียกร้องให้จีนเนี่ยถอนกำลังทหารที่เสริมเข้ามาในบริเวณนี้เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วก็ถอนสิ่งปลูกสร้างที่ไม่จำเป็นโดยอินเดียเนี่ยก็จะสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้ภายในเขตของตัวเองต่อไปด้วย นนย้อนเล่าต้นตอของปัญหานี้ให้ฟังกันนิดนึงอาจจะไม่ได้เล่ารายละเอียดมากมันเป็นอย่างนี้ครับต้นตอของปัญหานี้เนี่ยมันมาจากการที่อินเดียแล้วก็จีนเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นคู่ประเทศละกันที่มีพรมแดนร่วมกันเป็นระยะทางยาวมากๆซึ่งน่าจะยาวที่สุดในโลกเลยวัดได้ไกลเนี่ยประมาณถึง 4,000 กิโลเมตรและส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นที่ที่มีการอ้างกรรมสิทธิ์ทับซ้อนด้วยแล้วก็เป็นที่รับรู้กันทั้งสองฝ่ายว่าพรมแดนบริเวณนี้เนี่ยเป็นเส้นควบคุมแท้จริงหรือว่า Line Actual Control LAC นะครับที่ตอนนั้นเนี่ยมีการยุติสงครามเมื่อปี 1962 ที่จีนกับอินเดียเนี่ยสู้รบกันเพื่อแย่งชิงพื้นที่บางส่วนของเทือกเขาหิมาลัยก่อนจะมีการมากำหนดเส้นแบ่งอย่างเป็นทางการในปี 1993 และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะทะเลาะกันมาสักพักเพราะว่าโครงการอันหนึ่งของจีนครับที่เป็นโครงการ Belt and Road เนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ช่วงหนึ่งที่มันค่อนข้างที่จะเหมือนแบบฉลับกับทางเขตแดนของทางอินเดียทำให้มีปัญหากันอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เกิดความเกลียดชังขึ้นระหว่างคนอินเดียแล้วก็คนจีนซึ่งจากการแถลงข่าวของทางอินเดียในครั้งนี้เนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเป็นจุดจบของความขัดแย้งในครั้งนี้แล้วก็น่าจะนำไปสู่สันติที่เกิดขึ้นระหว่าง2ประเทศได้นะครับ นี่คือทั้งหมดของ Mission World News Report ในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
Mission World News Report.